สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่ในเกม Roblox ใน map ซอมบี้อะไรสักอย่างนึงเนี่ยเลยครับ แต่ผมปกติผมจะรู้ชื่อหมดเลยนะ แต่เดี๋ยวนี้ผมลืมแล้วเพราะไม่ค่อยได้เล่นแบบอื่นนอกจาก Blox Fruits นะครับ ก็สวัสดีหลังจาก 2-3 ปีที่เราไม่ได้อยู่ด้วยกันมานานมาก เพราะเดี๋ยวนี้ผมขี้เกียจนะฮะ ก็ไม่ได้เจอกันนานเลยแหละ ไม่ได้เจอตั้งแต่ป.2 แล้วมั้ง โอเคครับ โอเค แมปนี้ก็ไม่มีอะไรมาก มันก็แค่เป็นซอมบี้ แต่ผมจำได้หมดว่าสิ่งของมันอยู่ที่ไหน แล้วก็ห้องใต้ดินมันก็จะเปิด แล้วมันก็จะมีฉากหนึ่งที่ซอมบี้มันโผล่มาโคตรเยอะเลย สำรวจโรงเรียนว่า ถ้าเราจำได้เนื้อเรื่องเราก็จะ ไปตรง นั่นโอเคเห็นแล้วใช่ไหมชี้ลูกศรไปให้แล้วอ๋อ เดี๋ยวแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ เกมนี้เล่นยาก ในโหมด hardcore นะ โคตรยากเลยแหละเกมเนี้ย เล่นยากมาก เอ้ยพวกสังเกตไปตู้ตรงนี้ด้วย ที่ต้องมาได้แหละจริงๆนั้น จึ๊บจึ๊บจึ๊บโอ้ยา เยี่ยมเก็บเก็บเก็บซะ เจอตู้ที่ไหนจะเปิดได้ผมเก็บหมด นี่ผมจำได้แถวเนี้ย มีแถวเนี้ยมียากับไอ้นี่ตู้นี้ดีเว้ย ตู้นี้ดี ไปเรียนดิ หาของก่อนโอ้ยเจอเหรอโอ้ตู้นี้โคตรดีเลยอ่ะเซิร์ฟนี้โคตรดีอ่ะ ผมชอบอ่ะ วิมีตู้ มีของเนี่ยตั้งหลายตู้อยู่ cutscene ครับ cutscene พวกจะโดดเรียนผมจำได้ spoil นิดนึง นั่นไง cutscene โดดเรียน ไป ก็อยากซื้อเก้าอี้จังวะแต่ไม่มีตังค์ซื้อว่ะ ไปที่ปั๊มน้ำมันตรงนู้นครับตรงนู้นหรือเปล่าวะเอ้าตรงนี้นี่หว่าลืม ขอโทษ ไม่น่าพูดล่วงหน้าเลย โอเค ผมจำได้นะ ปั๊มน้ำมันนี่จุดเกิดเลย ซอมบี้บุก ซอมบี้บุก โอ้เมื่อกี้ใครวะ ผู้นำอะ ซูเปอร์มาร์เก็ตที่ไหนวะ ไม่มีอะไรเลย อะไรวะเนี่ยอ่านไม่ออกแบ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 อ่าน เอ๊ะเอ๊ะมีอะไรกินบ้าง มีอะไรกินบ้างเนี่ย อย่างน้อยก็ขอท่อแฟบ ราคา เอ้ย อย่างน้อยก็ขอท่อแฟบราคา200,000กว่าบาทก็แล้วกัน เฮ้ยไอ้นั่นมันคนละเกมแล้วเว้ยไอ้นั่นมันบอกโพสเว้ย อย่างน้อยก็ขอไม้เบสบอลเอาไว้ป้องกันตัวก่อนเลย นี่บทพูดเรามาสักที ทุกคนจะมีบทพูดหมดนะใน Roblox เนี่ย โอ้ พวกเราไปซ่อนแล้ว เรารู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น เรารู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น ฉันรู้เลย บทอย่างนี้ฉันรู้ ฉันรู้ ไม่นะฉันกลัวจังอะเดี๋ยวไม่อยู่ที่โอเคฉันกลัว น่ากลัว ไม่รีบรีบซ่อนเลยพวกเรา ครูใหญ่ ครูใหญ่มา ครูใหญ่มาเราต้องรีบซ่อนพวกเราเป็นนักเรียนโดดเรียน น่ากลัว เอาไม้เป็นบอลฟาดหัวเลย นี่ไปแล้ว ออกไม่ได้ด้วย เราไม่น่าเลยอ่ะ ที่ก็เรียนคาบเคมีใช่ไหม ใช่ด้วย โอ้ไม่ใช่ครับ เคมีโอ้ลำโพงทองมีที่ต้องใช้ Robux 500,000 Robux ในการซื้อนี่หว่า อ่ะอันนั้นมันเกินไปไหมวะ bug อีกแล้วเกมนี้เจอประจำเลยกับ bug เนี่ย โอ้ผมไม่ไว้ใจอ่ะผมไม่อยากอยู่ตรงหน้าต่างอ่ะแล้วก็ โอ้ย ผมไม่ไว้ใจอ่ะ ผมอยากอยู่ด้านบนนี้อะไรวะ เฮ้ย เฮ้ยเราต้องเจอว่ะ มันไม่ควรไว้ใจนะตรงเนี้ย เราควรอยู่ด้านบนแล้วก็ควรใช้วิชาโคตรปากกว้างเอ๊ะเอาช่วยด้วย เรารู้ว่าไม่ควรอยู่ตรงหน้าต่างให้มาก โอ้ชโอ้ชิตโอ้ ฮู ไม่น่าอยู่เลยตรงนี้ไม่น่าอยู่ ไม่ได้อยู่ตรงเนี้ยจริงๆนะ แล้วก็เจอว่าซอมบี้ตรงไหนมีคนคิด เออชีพ อ่า ไกลแล้ว ไกลแล้ว โอ้ มันอยู่หน้าประตูพวกเรา มันอยู่หน้าประตู โอ้ เราไม่ควร มันจะ เกมนี้ก็น่ากลัวเอาจริง ซอมบี้ไปแล้ว ประตูเปิดแล้ว ครูใหญ่อะไรครูใหญ่อะไรครูใหญ่อะไรก็แล้วกัน ข้ามไปเลยขี้เกียจฟัง เอาชิดไปกล้าลงไปเลยอ่ะ
ส่งเสียงมา
กล้าลงไป อ๋อ สัก แบะแบะแบะซอมบี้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 บุกซอมบี้บุกซอมบี้บุก ซอมบี้บุก โดนทับด้วย เรากลืนน้ำลายเลย เกมนี้น่ากลัวดูทำดิดูทำดิ โอ้ช่วยด้วย เก็บของสิครับ เก็บของสิครับรออะไร เก็บของดิเก็บของ และเราต้องอยู่บนนี้ด้วย ไปดิออกไป มาดิ เนี่ยจำได้ห้องเนี้ยห้องเนี้ย มาแต่ไหนว่า70 Robux กระตุกวะ ไม่ใช่อารมณ์เก็บของ แล้วไอ้ครู ไปที่อื่นแล้วครูอันตราย แกคิดยังไงให้เราออกไปเนี่ย แกคิดยังไงให้เราออกไปที่อันตรายอันตรายอย่างนี้ แกคิดผิดแล้ว คิดผิดจริงๆ แล้วมีคนตามหลังรถมาด้วย โอ้ชิตไม่อยากไปอยู่กลางถนนที่มีพวกซอมบี้อยู่ ไอคนขับรถใครวะ ใครยิงหนังสติ๊กใส่เราเห็นนะ โอ้ว้าวใครวะเนี่ยโรคผิวหนัง ไม่โดนฆ่าตัวตายเด็กละ ให้เราเข้าไปในบ้านหลังนี้เหรอ NPC เฮ้ยไอ้นี่เหมือนไอ้บอกฟุตเลยว้าว หนวดขาวหวัดดีหนวดขาว ฉันจะฟาร์มเวลแล้วกลับไปล้างแค้นแกไอ้หนวดขาวนั่นมันคนละเกม โอ้ว้าวว้าว โอ้อะไรวะกำลังเจอแจ็คพอตเลย อาวุธ โฮโฮโฮไอ้เบอรี่คิดมัดบ้าแล้วไงมันไม่ควรอยู่ในสถานการณ์แบบนี้นะ ไอ้ลุงไอ้ตาลุง โง่โง่เงาเงาไอ้ตาลุง คนแก่ ฉันจะไม่ไปไหน แล้วเสียงหมาที่ไหนวะ หรือว่าไอ้แก่นี่มันเป็นหมา เราไม่ไว้ใจใครตอนนี้ เก็บแล้วจ้า คุณมีอาวุธแล้วได้ยังไงแล้วจะไม่เก็บทำไมวะไอ้โง่ เอ้า ซอมบี้ ไป เราจะไม่ไปไหน แต่เราจะถืออาวุธเอาไว้ จะไปยังไงวะ เราควรขึ้นไปนะเพื่อน ไม่น่าขึ้นไปเลย เห็นอะไรข้างบนนั่นไหม ซอมบี้ซอมบี้ นัดไก่ว่าแล้วว่าแล้วว่าแล้วก็ต้องสู้กับมัน แม่ตีก็มาโอ้ยผลยังยืด อีเซตานางงอ ผลยังยืดอีก คุณว่าผลไฟ โอ้ชิ เซนตา no no ไม่ คือเราต้องขึ้นไป โอ้อะไรวะ ไม่ไม่ไม่ เราควรอยู่ในมุมมองสมจริงแล้วมันจะเล่นง่ายกว่า มันจะเล่นง่ายกว่าครับ โดยเฉพาะตอนต่อสู้เนี่ยแหละมุมมองสมจริงเนี่ย อุ้ยสมจริงกว่าจริงกว่าโอ้ ไอเซนต้าหน้าเง่ลืมเอา จากตรงนี้วะ โอ้โอ้ตัวเนี้ยกระตุกจัดเลย เฮ้ยชะเลงจากไหนวะ ชะเลงแบบนี้ด้วยเหรอ รวมวิ่งตื่นโอ้ ไม่ มันเอากลับแล้ว มันเอากลับแล้ว นี่คนนี้ฉลาดเว้ย มาดิไม่ดิ ไม่กลัวเว้ย ไม่กลัว เออโอ้ชิบโอ้ชิบ ตอนนี้เราต้องตัดไปตอนที่เสร็จ เพราะว่าไอ้ซานต้าหน้าโง่นี่มันสู้โคตรยากเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตัด โอเค ตัดเรียบร้อย ฟูซอมบี้แซนต้าในที่สุดแล้วก็เพื่อน โอ้ชิบ cutscene อย่างนี้ไม่น่าไว้ใจ cutscene แบบนี้ไม่น่าไว้ใจอุดูตัวสิ มันเย่ เย่ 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 อ้าไม่ตัวเรา ว้าว เย่ในที่สุดเราก็ได้กลับบ้าน พอกลับบ้านแล้วก็รถชน พอรถชนเราก็ไม่รอดตาย มีเรารอดแค่สองคนเพื่อน เย้ จุดที่สงบ ว้าว ว้าว เอ้า ว้าว ว้าว สุดยอด สุดยอด แบบนี้สนุกอยู่นะ สนุกอยู่นะ แบบนี้สนุกอยู่นะ แต่หน้าล็อบบี้กระตุกเกินไป ก็สำหรับวันนี้เราก็ขอตัวลาไปก่อนนะ วันนี้เราก็เหนื่อยมามากพอแล้ว แล้วก็ขี้เกียจพูดด้วย หวังว่าคลิปนี้เราก็จะได้พบกันอีกครั้งนะครับ ตอนนี้เราเปลี่ยนตัวละครเรียบร้อยแล้ว เราก็เปลี่ยน ID เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ คราวหน้าเดี๋ยวผมมาเล่น Blox Fruits ให้พวกคุณดูนะ ไม่เอาดี ไม่ก็ไม่ใช่ครั้งหน้าละฮะ วันนี้สำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะ บุยบุยเจอกันครั้งหน้า ว้าว เย้ บ๊ายบาย บาย